เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน ก็ได้มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว เมื่อวานนี้ นะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ครบรอบปี เมื่อวานก็ได้บอกไปทีนึงแล้วว่าครบรอบปี มีอายุแล้วนะ หนึ่งขวบแล้ว <laughs> ก็ขอโมทนา กับ เอฟ ซี กับแฟนคลับ ที่ ติดตามรับชมรับฟัง คลิปของอาตมา มาโดยตลอดมาโดยด้วยดี บางคลิปก็มีคนฟังเยอะ บางคลิปก็ ฟังน้อยบ้างนะ แล้วแต่เวลาช่วงจังหวะเวลางาน แต่ช่วงเวลาเท่าที่สังเกตดูช่วง เวลาวันหยุดยาวๆเนี่ย ยอดคนชมจะเยอะมากนะยอดคนเขาชมจะเยอะมาก แต่ว่า กดไลค์กดแชร์นี่ยังไม่ค่อยปรากฏนะ ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยปรากฏ อาตมาก็ไม่ได้เรียกร้องนะว่าให้กดไลค์กดแชร์ แต่ว่าถ้าได้ฟังประวัติของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็จะเป็นการดีนะจะเป็นการดีว่าเราเนี่ยมีศาสดา ที่ เป็นหนึ่งในโลกเนี่ยก็ก็ มาตั้งแต่ เริ่ม บำเพ็ญโพธิญาณแล้วนะตั้งใจที่จะ มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเริ่มบำเพ็ญเพียรมา เพื่อเป็นหนึ่งในโลกเป็นศาสนาเอกในโลกในโลกเนี่ย ซึ่งศาสนาอื่นๆเขาก็มีแต่ว่า เขาทำของเขาไม่ถึงไม่ถึง ระดับสุดท้ายอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างของเรานี่ถึงที่สุดเลย พระพุทธองค์แสดงให้ถึงที่สุดเลย ก็เลยเป็นเอกในโลก ด้วยเรื่องนี้ ฉะนั้นเมื่อวานลืมอำนวยอวยพรให้กับบรรดา เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับที่ติดตาม ก็ ด้วยพรอันประเสริฐด้วยคุณพระรัตนตรัยเนี่ยนะ ที่โยมก็หมั่นบำเพ็ญเพียรมาทำมา ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมี ภาวนาบารมีทั้งหลายที่ญาติโยมได้กระทำมาเนี่ย ก็ขอให้ ญาติโยมนั้นจงประสบกับความสุขความเจริญเป็นนิจ มีโชคมีลาภมีเอกลาภมากมาย ด้วยการให้ทาน บารมี มีผิวพรรณวรรณะอันสดใส ด้วยการรักษาศีล มี ปัญญาญาณด้วยการภาวนา ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ติดตามมาก็ขอให้ประสบกับความ สุขความเจริญดังที่อาตมาได้ อำนวยอวยพรไปให้ แล้วก็ถ้าจะกรุณาสักนิดหนึ่ง
เอ อดุว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องร้อง ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็กดไลค์กดแชร์
เป็นไรก็เสีย
โยมเอากับข้าวมาถวาย
ข้าวเหนียว
ถ้าใส่บาตรไม่ทันท่านก็จะเอามาถวายที่วัด อืม
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
อ้าว เมื่ออำนวยอวยพรเสร็จแล้วก็คราวนี้ก็ วางไว้ตรงนี้ก่อน เอาไปโน่นเลยดีกว่ามั้ง เอาไปเอาไปโน่นเลยดีกว่ามั้ง
เออนะ นั่นแหละ ไปโน่นแล้วกันเนี่ย
อืมไปไว้ที่ถังอ่ะ เอาไปไว้เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ไว้ตรงนั้นก็ได้ เอออ่ะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลังไปเฮงเฮงรวยรวย
ดีด้วยนะ เอาดิ
อ่าคราวนี้ก็มาถึงเรื่อง นี้ เรื่องที่ว่าอุปติสสะไปพบกับพระอัสสชิแล้วได้ฟังธรรม ของพระอัสสชิเพียงแต่โดยย่อ เพียงแต่โดยย่อก็บรรลุโสดาปัตติผล ก็เดินทางมา หา โกริตะเพื่อที่จะนำข่าวนั้นมาบอกเพราะว่าทำสัญญาตกลงกันไว้ว่า ถ้าใครพบโมกขธรรม แล้วให้มาแจ้งซึ่งกันและกัน ทำตกลงกันไว้อย่างนั้นนะ ก็โกริตะและอุปติสสะก็
อย่าเอาวะ
อุปติสสะก็
มานี่ มานี่
ก็เลย บอกข้อความนั้นกับ โกริตะโกริตะก็สำเร็จโสโสดาปัตติผลเช่นเดียวกัน แล้วก็ชักชวนกันไป หา สัญชัยปริพาชกผู้เป็นอาจารย์ เพราะว่าอุปติสสะเนี่ยเป็นคนที่เคารพรักบูชาครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะ ก็ถ้าอย่างนั้นเราไปชวนอาจารย์สัญชัยเราเนี่ย ไปสู่สำนักพระศาสดาด้วยกันเถอะ อุปติสสะบอก โกริตะก็อ้าวเห็นด้วยไปไปชวนเผื่อว่าท่านมีวาสนา จะได้ ตรัสรู้ธรรมจะได้รู้แจ้ง ในธรรมของ พระบรมครู ในชิน ที่ เวรุวนารามนะไป ไปชวนกัน ไปชวนกันก็ไปถึงก็ไปกล่าว กับ สัญชัยปริพาชกผู้เป็นอาจารย์ว่าอาจารย์ ตอนนี้นะ พระศาสดาพระชินสีผู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยได้อุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลก ขอเชิญนะเชิญเชิญเชิญอาจารย์เนี่ยไปสู่ป่า เวรุวันวนาราม พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นั่น เพื่อที่ว่าพระองค์จะได้เทศจะได้ฟังเทศนาธรรมแล้วก็จะได้ บรรลุธรรมรู้แจ้งแทงตลอด ในธรรมของพระชินสี ฝ่าย สัญชัยปริพาชกก็แหม่ เรานี่ก็อายุจนปูนนี้แล้วนะ เป็นปัจฉิมเป็นปัจ เข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้วอายุมากแล้วชราแล้ว คงไปเป็นลูกศิษย์ใครไม่ได้อีกแล้ว นะ มีทิฏฐิตัวเองด้วย และเราอยู่ที่นี่เราก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ เอกลาภยศสรรเสริญต่างๆก็หลั่งไหลมาสู่เรา เราจะไปเป็นลูกศิษย์คนอื่นเขาได้อย่างไร ก็บอกอย่างนั้นปฏิเสธที่จะไม่ไป อุปติสสะและโกริตาก็ พยายามชักชวนอยู่ จนกระทั่งว่า สัญชัยปริพาชกเนี่ยเข้าใจแน่แท้แล้วว่า อุปติสสะและโกริตะเนี่ยแสดงว่าเข้าถึงธรรมแล้ว นะรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของพระชินสีแล้ว ก็เลยตรัสบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อุปท่านทั้งสองดูกระทั้งสอง ในโลกนี้ คนมีปัญญาเนี่ย มันมีมากหรือมีน้อยประการใด ทั้งสองก็บอกว่าอ๋อ คนมีปัญญาจะมีสักเท่าไหร่กันเชียวนะ แล้ว คนโง่เขลาเนี่ยจะมีมากหรือมีน้อยเล่า อ๋อคนโง่เขลาย่อมมีมากกว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าทั้งสองจงไปสู่สำนักปริพาทเอ่อไปสู่สำนักของพระ ชินสีพระตถาคตเจ้าเถิด เราจะนั่งรอ คนที่โง่อยู่ที่นี่ <laughs> ชักชวนแล้วก็ไม่ไปเนี่ยนะ ก็บอกว่าเราจะนั่งรอคนที่โง่อยู่ที่นี่มาสู่สำนักของเรา อุปติสสะและโกริตะก็มีความเพียรพยายามชักชวนเป็นร้อยนะชักชวนเป็นร้อยครั้งก็ไม่ไปไม่ไป เราจะนั่งรอคนโง่อยู่ที่นี่ ท่านทั้งสองฉลาดแล้วก็ไปสู่ สำนักพระชินสีเถิด เอาเป็นอันว่าชักชวนกันไม่สำเร็จแล้วก็ ทั้งสองก็ไปกัน รวมทั้งบริวาร ที่ติดตามไปด้วยสองร้อยห้าสิบคน ไปสู่สำนัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เวรุวนาราม วันนี้ ก็คงได้เท่านี้เพราะว่า เป็นวันที่ ได้กำหนดครบสิบนาทีพอดี ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร